สุดโรแมนติก โบวี่อัฐมา จัดงานแต่งริมเขาไม่เหมือนใคร บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอก ยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดง โบวี่อัฐมาชีวนิชพันธ์ กับปูสุรนาถแพ้วพานชน ถือฤกษ์ดีวันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2565 จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น ที่เดอะโซรีสอร์ทสุดหรู และสุดแสนจะโรแมนติก ในจังหวัดสระบุรี บรรยากาศในงานวิวาห์ถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ในธีมริมเขา ซึ่งความพิเศษคือใช้ภูเขาเป็น backdrop สำหรับถ่ายภาพร่วมกับแขกที่มาในงาน ซึ่งสาวโบวี่ปรากฏตัวในชุดเจ้าสาวสีขาว แบรนด์วนัทกูตู ส่วนเจ้าบ่าวก็มาในชุดสูทสีขาวแบรนด์วนัทกูตูเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีครอบครัวทั้งสองฝ่าย และผู้ใหญ่ รวมถึงเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง ร่วมเป็นสักขีพยานรัก ไม่ว่าจะเป็น คุณหน่องอรุโนชา สนยุค จิ๊บปกฉัตร กระแตสุภัสสร ปายสีตาง ใบเตยอาสยาม มะลิโคตอ้ำธีระ ก้อยกรกฎ เมซิริน ซาร่าเล็ก เรียกว่างานฉลองมงคลสมรสของโบวี่ปู โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ